รัฐประหารคือการล้มล้างรัฐบาล ล้มล้างรัฐธรรมนูญ ด้วยวิธีการที่ไม่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญ รัฐประหารในประเทศไทยมากกว่า 10 ครั้งดำเนินการในรูปแบบเดิมๆ คือกองทัพออกมายึดอำนาจ ประกาศยกเลิกรัฐธรรมนูญ ประกาศล้มรัฐบาล ฉีกรัฐธรรมนูญทิ้ง ตั้งตนเป็นรัฐาธิปัตย์และปกครองประเทศโดยการออกประกาศคำสั่งของตนเอง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการรัฐประหารล้มรัฐบาลที่เป็นอยู่ในเวลานั้น แต่ก็มีการรัฐประหารตนเองอยู่เหมือนกันครับ นั่นก็คือการรัฐประหารของรัฐบาลพระยามโนปกรณ์นิติธาดาที่ออกพระราชกฤษฎีกาปิด ประชุมสภาออกพระราชกฤษฎีกายกเว้นรัฐธรรมนูญ 10 ธันวาคม 2475 ในบางมาตรา หรือรัฐประหารตนเองของจอมพลถนอมกิตติขจรในปี 2514 ช่วงเวลาตี 4ของวันที่ 15 ตุลาคมที่ผ่านมา พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรี ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานคร ทำให้พลเอกประยุทธ์มีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ละเมิดสิทธิและเสรีภาพของประชาชนได้ ปิดสื่อได้ เซ็นเซอร์สื่อได้ เรียกคนมารายงานตัวได้ จับกุมคุมขังได้ ห้ามเดินทางได้ ห้ามเข้าไปในสถานที่อาคารต่างๆได้ ห้ามชุมนุมได้ และให้ทหารเข้ามาจัดการร่วมกับตำรวจได้ อำนาจในลักษณะแบบนี้ไม่ได้แตกต่างอะไรกับอำนาจของหัวหน้าคณะรัฐประหารเลยครับ การประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินแบบนี้ไม่ได้ต่างอะไรกับการประกาศ รัฐประหารยึดอำนาจเลยครับ เพียงแต่มันเป็นรัฐประหารที่อาศัยอำนาจตามพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน มันเป็นรัฐประหารในระบบ มันเป็นรัฐประหารที่ยังคงไม่ได้ฉีกรัฐธรรมนูญทิ้ง เท่านั้นเอง รัฐประหารโดยประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินแบบนี้ไม่จำเป็นต้องฉีกรัฐธรรมนูญ 60 ทิ้งครับ เพราะรัฐธรรมนูญ 60 เป็นนกลไกสำคัญของการสืบทอดอำนาจและครองอำนาจของระบอบประยุทธ์ รัฐประหารโดยประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินแบบนี้ไม่จำเป็นต้องล้มสภาผู้แทนราษฎรครับ เพราะ กึ่งหนึ่งเสียงข้างมากจำนวนมากของสภาผู้แทนราษฎรเป็นพวกเดียวกันกับระบอบประยุทธ์ มีวุฒิสภาอีก 250 คนเป็นพวกเดียวกันกับระบอบประยุทธ์ รัฐประหารโดยประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินแบบนี้ไม่จำเป็นต้องล้มรัฐบาลประยุทธ์ทิ้งครับ เพราะเขาต้องการรัฐประหารเพื่อปราบปรามฝ่ายต่อต้านรัฐบาลประยุทธ์จึงไม่จำเป็นต้องล้มรัฐบาลประยุทธ์ และรัฐประหารโดยการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินแบบนี้ไม่จำเป็นต้องเรียกทหารออกมาครับ เพราะกองทัพเป็นพวกเดียวกันกับระบอบประยุทธ์ อย่างไรก็ตามครับ ไม่ได้หมายความว่าการรัฐประหารโดยแท้โดยการเอากองกำลังทหารออกมายึดอำนาจและหรือฉีกรัฐธรรมนูญทิ้งจะไม่เกิดขึ้นในประเทศไทย วันใดวันหนึ่ง ที่ตำรวจไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้เอาไม่อยู่ ก็อาจจะมีการประกาศกฎอัยการศึกเพื่อเอาทหารเข้ามาช่วยอย่างเต็มพิกัด วันใดวันหนึ่ง หากสถาบันการเมืองยังคงมีฤทธิ์เดชอยู่บ้าง สภาผู้แทนราษฎรยังมีฤทธิ์เดชอยู่บ้าง องค์กรตุลาการยังมีฤทธิ์เดชอยู่บ้าง หรือพรรคการเมืองฝ่ายค้านยังมีฤทธิ์เดชอยู่บ้าง จนทำให้ เสถียรภาพของระบอบประยุทธ์นั้นไม่แน่นอนอีกแล้ว เขาก็อาจจะตัดสินใจฉีกรัฐธรรมนูญและล้มสถาบันการเมืองทั้งหมดทิ้งลงก็ได้ ปัญหามีอยู่ว่าหากมีการรัฐประหารโดยกองทัพ หรือรัฐประหารโดยแท้ และมีการฉีกรัฐธรรมนูญทิ้ง เราจะทำอย่างไร เมื่อไม่มีรัฐธรรมนูญอยู่ อำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญก็จะปรากฏกายขึ้นอย่างให้เห็นเด่นชัด และอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญนี้ไม่ใช่ของคณะรัฐประหาร แต่อำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญนี้เป็นของประชาชน ตามสิทธิธรรมชาติ ตามสภาวะธรรมชาติของมนุษย์ เมื่อไรก็ตามที่ประชาชนรวมตัวกันก่อตั้งสังคมการเมืองก็ขึ้นมาในชื่อของรัฐ ประชาชน ก็จะมีอำนาจชนิดนี้ติดตัวอยู่ตลอดกาล นั่นก็คืออำนาจในการกำหนดว่าระบอบการปกครองของรัฐรัฐหนึ่งจะเป็นอย่างไร อำนาจในการกำหนดว่ารัฐธรรมนูญจะหน้าตาเป็นอย่างไร สิ่งเหล่านี้ติดตัวมนุษย์โดยตลอดกาล ติดตัวมนุษย์มาแต่กำเนิด เมื่อไม่มีรัฐธรรมนูญอยู่แล้ว อำนาจในการก่อตั้งรัฐธรรมนูญใหม่ อำนาจในการกำหนดระบอบการปกครองแบบใหม่ จึงอยู่ที่ประชาชน วันใดก็ตาม ที่ประเทศไทยไม่มีรัฐธรรมนูญ วันใดก็ตาม ที่ประเทศไทยเกิดรัฐประหารฉีกรัฐธรรมนูญจนรัฐธรรมนูญหายไปเข้าไปสู่สภาวะปลอดรัฐธรรมนูญ วันนั้น ประชาชนต้องก่อตั้งรัฐธรรมนูญ ประกาศใช้รัฐธรรมนูญของประชาชนกันเอง โดยไม่มีกรอบ ไม่มีเงื่อนไข ไม่มีอุปสรรคใดขวางกั้นอีกแล้ว เพราะ อำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญเท่ากับประชาชนครับ